สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Minecraft Redstone หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ รายการที่จะพาทุกคนไปสนุกกับ Redstone ใน Minecraft นั่นเอง ใน อี พี แรกนี้ผมจะพูดถึงแร่ที่มีชื่อว่า Redstone นั่นเองนะครับผม โอเคเราไปลุยกันเลย Redstone นะครับเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่อยู่ในเกม Minecraft นะครับผมซึ่งจะตามหาได้ในถ้ำทั่วไปนะครับที่มีความลึกหน่อยนะครับผมวิธีจะขุดออกมาก็ต้องใช้ pickaxe ที่เป็น pickaxe เหล็กขึ้นไปนะครับในการขุดก็ขุดมาปุ๊บก็จะได้เลเวลแล้วก็ได้ตัวแร่ redstone แบบนี้นั่นเอง ซึ่งแร่ redstone นี้นะครับผมสามารถนำมาวางบนพื้นได้ โดยจะสามารถวางต่อกันได้นะครับแบบนี้ และสามารถวางขึ้นไต่ขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ หรือจะเป็นการวางเลี้ยวออกมา ลง ได้ หรือว่าจะเป็นการวางแยกออกมาเป็นสี่แยก แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ วางเลี้ยวได้หมดเลย โดยที่การวาง redstone ในบล็อกเดียวเนี่ยจะมีสองลักษณะก็คือในลักษณะนี้นะครับ และลักษณะนี้ เราทำการเปลี่ยนได้โดยการคลิกขวานะครับที่ redstone มันก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นสายมันจะคลิกขวาไม่ได้นะครับผม ถัดมานะครับผม redstone นะครับจะมีหลักๆอยู่สองสถานะนะครับ ก็คือสถานะปกตินะฮะ กับสถานะที่มีพลังงานนะครับผมก็จะสังเกตได้จากสีนะครับ แล้วก็เจ้าตัวที่มีพลังงานเนี่ยจะมี particle นะครับเป็นควันๆขึ้นมาแบบนี้นะวิธีการให้พลังงานกับ redstone นะครับมีหลายวิธีมากนะครับ โดยในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างมาสามตัวอย่างหลักๆนะครับหนึ่งก็คือใช้ปุ่ม ใช้คันโยก และแป้นเหยียบ สังเกตได้ว่าจะมีวิธีใช้ที่แตกต่างกัน เช่น ปุ่มใช้การคลิกขวา redstone จะติดในช่วงระยะเวลาหนึ่ง คันโยกใช้การคลิกขวาเหมือนกัน แต่จะสามารถควบคุม redstone ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเปิด แต่ครั้งก็จะเป็นปิด ส่วนสุดท้ายเป็นแป้นเหยียบ ซึ่งเราต้องขึ้นไปเหยียบบนแป้นเหยียบ ถึงจะมีกระแสไฟ กระแสไฟจะดับก็ต่อเมื่อเราออกจากแป้นเหยียบนั้น และ redstone สามารถให้พลังงานได้ไกลที่สุด สิบห้า บล็อก สังเกตได้ว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนไปถึงปลายทาง พลังงานของ redstone จะลดลงตามระยะทาง โดยจะพลังงานต่ำสุดที่ สิบห้า บล็อก หลังจากนั้นจะไม่มีพลังงานอีกต่อไป เครื่องมือที่ใช้กับ redstone นั้นมีมากมาย ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างหลักๆมา ห้า ตัวอย่าง ซึ่งเป็นเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้ง่าย นั่นก็คือ Redstone Lamp จะติดเมื่อได้รับพลังงาน Dispenser จะยิงของที่อยู่ข้างในออกมาเมื่อได้รับพลังงาน Piston จะดันตัวเองขึ้นมาเมื่อได้รับพลังงาน ประตูจะเปิดออกเมื่อได้รับพลังงาน และ Note Block จะมีเสียงเมื่อได้รับพลังงาน และนี่เป็นตัวอย่างการใช้ Redstone เบื้องต้นใน อี พี นี้ อื้อหือบ้านมืดจัดๆ เปิดไฟดีกว่า โอ้โห ดีขึ้นเยอะ นอนละใบ อุ้ย ลืมปิดไฟ แหม ใครเขานอนเปิดไฟกัน โดยการทำงานของวงจรเปิดไฟนี้ง่ายมาก เพียงแค่คุณมีสวิตช์ที่ใช้สำหรับให้พลังงาน redstone จากนั้นต่อมันเข้ากับ redstone lamp ที่อยู่ด้านบนของบ้าน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย โดยการที่จะทำวงจรนี้ต้องเข้าใจการต่อ redstone เบื้องต้น เช่น เราจะต่อวงจรแบบไหนให้ไฟติด แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้ และผมก็ได้ทำวงจรให้ดูเข้าใจง่ายตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยหลักการก็คือเจ้าคันโยกนี้จะส่งพลังงาน redstone ให้กับบล็อกที่มันแปะอยู่ ซึ่งก็คือบล็อกนี้ โดยบล็อกนี้เมื่อดูจากด้านบนแล้วก็คือบล็อกนี้ ซึ่งมี redstone วางอยู่ จากนั้นเราก็ต่อ redstone ออกข้างๆ ทำให้ redstone นั้นทำให้บล็อกที่อยู่ใต้มันมีพลังงาน เมื่อบล็อกนี้มีพลังงานปุ๊บ ไฟที่ติดอยู่กับบล็อกนี้ก็ติด ทำให้ไฟติดทุกดวง ก็จบไปกันแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี แรกของรายการ Minecraft Redstone หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นไงกันบ้างครับทุกคนดูเข้าใจหรือเปล่า ถ้าดูเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ได้ความรู้ในวันนี้นะครับผมสามารถสร้างวงจรของตัวเองนะครับและส่งมาใน Discord ของผมได้นะครับผมนะเรามาเล่นกันดีกว่า และใครที่อยากได้แมปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแจกให้ใน Discord ของ Super วี ไอ พี นะครับผมก็สามารถสมัครมาได้ตลอดเวลาเลยสำหรับ Membership ระดับ Super วี ไอ พี นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ในคลิปหน้าผมจะมาสอนเรื่องอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมกับซีรีส์ Minecraft หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย